สวัสดีครับ สวัสดีครับ แฟนคลับ FC ผู้ที่กดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ทางช่องซีบีครับ มันเข้าไปได้แล้ว เอ้าไปใส่อะโอ้ สุดยอดเลย ท่านพ่อพญากาญชัย พระเอกใหญ่ วิไลศิลป์พุ่นล่ะ ครับบรรยากาศอ้าวตื่นแล้วบรรลุกชายฮะบรรยากาศเลยหนางานคืนนี้ครับ โอ้ยครับแคบแล้วบัดนี้
นะคะซึ่ง
บรรยากาศหน้างานครับ
นะคะการแสดง
พี่น้อง
มือแรกจากซอดแจ้งนะคะ
โอ้ยตั้งเวทีจังไดเนาะนี่เนาะ
รายละเอียดนะคะสำหรับการจัดงานของงานบุญมหาชาติประจำปีมื้อนี้นะคะสำหรับนะคะมืออื่นนะคะวันที่ 11 นะคะกสิมีการฟังเทศน์มหาชาตินะคะวันที่ 11 นะคะ
อืม โอ้ มีโรงทานนำ
ฟังเทศน์มหาชาตินะคะเทศน์มหาชาติปีนี้มีหลาย
เอาแล้วส่องใหญ่ไหม
แต่ละกันกาสิมีทางอาจารย์นะคะ
โอ้ ย ขึ้นคลิปแล้วพุ่น
เอกนะคะขอเชิญชวนเรียนเชิญญาติพี่น้องของเรามาร่วมนะคะมาร่วมฟังเทศน์มหาชาติกันนะคะค่ะสำหรับโรงทานหมดหรือยังคะโรงทานหมดหรือยังโรงทานเดชาซาลาเปาซึ่งได้รับการสนับสนุนจากเจ๊อ้อยนะคะก็มาบริการ
ช่องใหญ่ช่องใหญ่
แต่มาหลายมื้อ
ญาติพี่น้องของเรานะคะผู้ใด
มื้ออื่นเป็นฟังเทศน์
มาร่วมทำบุญนะคะ
มื้ออื่นมื้ออื่นเทศน์แม่นบ่ครับแม่น
สวยงาม
ใส่บาทแม่
นะคะก็สามารถรับ
สัมผัส
อันเดี๋ยวครับผมสัมภาษณ์งานก่อนครับ เดี๋ยว
เออ
ทำบุญ100%ครับ
ซึ่ง
ใส่บาทนะแม่
อ่า
สองใหญ่ครับ
บัตรเข้าหน้างานมื้อนี้
สัมผัสครับ
ได้อะไร
ร้อยสี่สิบ
ได้
บัตรเข้าหน้างาน140 บาทเด้อพี่น้องมาให้กำลังใจทีมงานสาวน้อยกันหลายๆนะครับ
อื ม
จ้า
ตอนนี้เราอยู่กันที่วัดวัดนี่วัด
อ่ะ
วัดโพธิ์ศรีบ้านศิลาวัดโพธิ์ศรีบ้านศิลา
ซื้อฉลากก่อนนะคะซื้อคูปองก่อนนะคะ
ครับพี่น้อง
บ่ธรรมดาตัวแอดมินมาหา
ซื้อคูปอง คูปองเสร็จเรียบร้อยนะคะปล่อยมาแลกนะคะแลกจับฉลากกัน
เร็วอีหลี
อ่ายี่สิบบาทนะคะยี่สิบบาท
ขึ้นคลิปคลิปที่เท่าไหร่ละพุโอ้ยคลิปที่สองที่สามมาทีโอ้โรงทานครับ โรงทานซาลาเปาครับ โรงทาน
เชิญชวนนะคะเชิญชวนนะคะมาร่วมนะคะร่วมเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงน้ำกันอ่าเสี่ยงโชคมื้อนี้อ่าเป็นยังไงเนาะบุญมหาชาติประจำปีบ้านศิลามื้อนี้สิโชคดีสักใดอ่าสิโชคดีสักไหนเนาะอ่านะคะอ่าเป็นการ
โอ้อันนี้แตงโมกับโรงทานบ่นี่
เป็นการรอคอยปีหนึ่งจะจัดครั้งหนึ่งนะคะปีละเทียเด้อ่าปีละเทียอ่าปีละเทียในการจัดงานอ่าบุญมหาชาติ.
นะคะซึ่งปีนี้นะคะเราจะได้ของเราจะจัดขึ้นในวันที่ 10 นะคะมีนาคมถ้ามีเดือนหน้านะคะมีนา
โอ้ทีมงานแอดมินครับ
เข้ากับมีโอกาสจัดงาน
โอ้ได้มองนอนดีแท้ ลูกพี่
ธรรมดา
สุดยอดเลย มาถึงกี่โมงเนี่ย
ตีห้า
ฮะ
ตีห้า
มาทำไมตีห้า
เอา
เข้ากับสิจัด
เจ้านายสั่งให้มาก่อนก็ต้องมาก่อนไม่ทำงานอะ
ว้า
ไม่ใช่ว่ามัวแต่ไปอุดอู้อยู่แต่หลังเวทีอย่างเจ้าหรอก
ว
อ่ากับ
อดอู้เขาก็พักผ่อนตัว
อย่าอย่าไปไปอย่าอย่าอย่าไม่เอาไม่เอาไม่เอาเวียนหัว
เออ
เออเออคนเราอะเขาสั่งทำงานก็ต้องเออมารอ
มาถึงเร็วจริง ๆ เลย
อ่าตอนเที่ยงจะเป็นในตัวโกงในเอ็มวีอีก โอ้
โอ
คนขับ้รถให้เขาจะซื้อ
<laughs> ตอนเที่ยงเหรอ
ตอนเที่ยงถ่ายที่นี่แหละ
ถ่ายตรงไหน
แถวหน้างานนี่แหละ
หน้างานนี่เหรอ
ใช่
โอ้งั้นเดี๋ยวขอเป็นตัวโกงด้วยได้ไหม
อย่าไปเลยครับผม
เป็นตัวโกง
เดี๋ยวกล้องเขาแตกอย่างผมครับผมยิ่งดาตาดำๆอย่างผมห้น้าตาดำๆแบบว่า
โอ เพลงของใครจะมีเพลง
เออ ของของพี่แมนครับผม
เป็นตัวโกง
ใช่ครับ แล้วก็ถ่ายบนเวทีด้วยครับผม
ไปแย่งนางเอกเหรอ
ประมาณนั้นนะครับ <laughs> ไม่รู้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับ
ใครเป็นนางเอก เดี๋ยวจะขอ ขอน้ำเพชรสตูดิโอเป็นตัวโกงหน่อย
อืมแถวระหว่างแถวหน้างานนี่แหละ บริเวณนี้แหละ
แล้วแล้วเขามาบอกกันกรรมการมาบอกกันตั้งเวทีทางไหน
นี่ครับผมตั้งเลยครับ ผมทำเพลงวัดนะครับผม
ตั้งจากกำแพงวัดหันไปทางนู้น
ครับผม
โอ้หันศาลา
ครับผม
อ้าวพี่อุ๋งอิงมาจ้า อันนี้ FC พี่อุ๋งอิงเหรอเนี่ย
คุณหญิงยังอยู่
ค่ะ
อืมมารอพี่อุ๋งอิงใช่ไหมเนี่ย
สาวๆหมดนี่นั่งอยู่ตรงนี้เนี่ย
อืม เหรอ
เขาดูยังไง
สวัสดีค่ะคุณลูก
ค่ะ
สวัสดีค่ะเฮ้ยคุณลูก
เดี๋ยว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 พ่อจะฝากนะลูกนะเดี๋ยวแม่ปอมา
เออ
พ่อจะหม่งให้เลยลูก
ประมาณกี่โมง
พี่อุ๋งอิงเหรอคะพี่อุ๋งอิงก็ประมาณประมาณทุ่มหนึ่งหกโมงทุ่มหนึ่งอะค่ะ
ไหนอยู่สีเกตดิ
เออ หนูไปอาบน้ำแต่งตัวสวยๆรอเลิศๆเลยค่ะลูก
นี่ เธอต้องตาปากให้แดงกว่านี้นะคะ
ใช่
อ่า
ไปไปอาบน้ำปะแป้งหน้าขาวๆทาปากแดงๆมารอเลยค่ะ
เนี่ยสองสาวเนี่ยสองสาวเนี่ยเนี่ยสองสาว
โดยเฉพาะหนูชื่ออะไร
ชื่อเวฟ
ฮะ
เวฟ
เวฟเวฟซี่เหรอเอออะไรเนี่ย
เมคาค่ะ
เมคาเอ้ย
ชื่ออะไรนะ
เมคาซี่
เมคาซี่
เมคาซี่ น้องเมคาซี่
นี่
อันนี้น้องเวฟซี่
เวลาเดินดูสิ เธอ เธอต้องเดินอย่างนี้นะคะ
เอ่ออย่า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 สอนลูกสอนเต้าแบบนั้น
อะเดินนี่เดินเดิน เดิน
ไหนไหน
เดินสิคะ
ลุกขึ้นมาแล้วสวัสดีค่ะแบบแบบสวยๆไม่เอาไม่เอา ไม่เอาเดินแบบนี้
โอ้ยเขาเป็นอยู่แล้วค่ะ
สวัสดีค่ะแบบสวยๆให้ดูก่อน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะอะไรเอ อ
คนนี้เขาเสียงร้องเพลงดีมากใช่
เย็นนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวเย็นนี้มาเจอพี่อุ๋งอิ๋งใช่ไหม
ค่ะ
โอเค มีอะไรมาฝากพี่อุ๋งอิ๋งไหม ไม่มี มีแต่หัวใจ
ใช่ค่ะ
ใช่ไหม
หัวใจมาเต้นกับพี่อุ๋งอิ๋ง
มีโทรศัพท์มาด้วยไหม
ไม่ค่ะไม่เอา
เอาโทรศัพท์เอาโทรศัพท์มาถ่ายรูปคู่กับพี่อุ๋งอิ๋งสิ
ค่ะ แล้วก็กลับไปดาว
เออกับ อุ้ยเลิศมากเลยค่ะกระเป๋าคุณลูก ไหนดูดิ โอ้กระเป๋าคุณลูกเลิศมากเลย แล้วเนี่ย
สีเหลือง
โอ้ยนี่สีสีเขียวอืมเลิศมากเลยค่ะ
กระเป๋าสีเหลืองเคสดีแล้วพี่ตอง
โอ้ยไม่มีตังค์สักบาทเลย
มีค่ะ
นั่นเหรอไหนดูดิ
มียี่สิบบาทค่ะ
โอ
มียี่สิบกระโปรงค่ะ ยี่สิบบาท
้ สุดยอดเลยคุณลูกเนี่ย เลิศมากเลยค่ะ
เทียบดี
เว็บซี่กับเมคาซี่
กับบอสซี่อะ
เออเจอแล้ว FC พันธุ์แท้ อุ๋งอิ๋ง เว็บซี่กับเมคาซี่มาถ่ายรูปปกให้พ่อหน่อยเร็ว มานี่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  มาถ่ายคู่กับรถนี่เร็วๆมานี่มานี่มายืนนี่
นี่
มาเร็ว
ออกมา
มามานี่เป็น FC พี่อุ๋งอิ๋งมายืนตรงนี้ อ่ายืนนะ อ่ายืน แล้วทำเลิศๆหน่อยทำเลิศๆอย่างเงี้ยเออเอาเอาให้เอาหนูยืนข้างนี้ หนูยืนตรงนี้พ่อจะได้เห็นสาวน้อยเพชรบ้านแพง หนูมาตรงนี้ อ่า ขยับมาอีกขยับมาอีกขยับมาอีกอ่าอ่าอ่าเลิศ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 ค่ะเลิศเลิศค่ะหนึ่งสองสามเออแก้วเออเว็บซี่กับเมคาซี่ แฟนพันธุ์แท้พี่อุ๋งอิ๋ง ตอนเย็นค่อยมาเด้อหกโมงทุ่มหนึ่งพี่อุ๋งอิ๋งมา เดี๋ยวพ่อจะพาไป เดี๋ยวจะสานฝันให้เจอพี่อุ๋งอิ๋ง โอเคไหม จะถ่ายรูปก็เอาโทรศัพท์มาเตรียมด้วย จะได้ถ่ายพ่อจะถ่ายรูปให้ โอเคไหมเมคาซี่ โอเคไหมคะ โอเคไหมคะ
ค่ะ
อ่าโอเคไหมครับเว็บซี่
โอเคค่ะ
เออนี่ ลูกสาวครับลูกสาว
วันนี้ก็อยากถ่ายรูปเขาด้วย
ใช่เอานี่แหละครับบรรยากาศครับพี่น้องครับหนางานพ่อลูกสาวตั้งไว้ที่ทางนี้แหละครับมารอติดตามครับว่ามือแรงสิอัญญะบอกับพื้นที่นี้ครับ คลิปนี้ฝากไว้สำนี้ครับ และก็ขอบคุณทุกยอดกด Subscribe เด้อขอบคุณทุกยอด กดติดตาม ครับตอนนี้ก็สิถึงแสน Subscribe แล้วครับ อีกขาดอีกแค่หกร้อยกว่าๆป่ะคือห้าร้อยกว่าๆนี่นะครับ ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณจากหัวใจครับ
ฝากหน่อยนะครับเสี่ยบี้
ที่มอบให้ที่มอบให้ช่องเซียบีช่องเล็กๆน้อยๆจะถึงแสนแล้ว เย่เย่เย่เอาฝากช่องอะ
ฝากหน่อยครับ ฝากเพจนะครับผม
อ่า
เบาเสเพจเพจของเบาสนลำเพลิน Official ครับผม
ครับ
ฝากเพจหน่อยเด้อ
ช่องอะ
ช่องก็เบาสนลำเพลิน Official ครับผม
ครับ ผู้ติดตามเท่าไหร่แล้วตอนนี้
เก้าพันกว่าแล้วครับผม
โอ้ จะถึงหมื่นละ
โอ้ยนี่ก็ไกวจังเลย
จะถึงหมื่นละอ่ะคลิปนี้ฟังไว้สำหรับครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ ขอบคุณทุกยอดกด Subscribe นะครับ ขอบคุณทุกยอดไลค์และยอดแชร์ กดกระดิ่งติดตามคอนเทนต์ดีๆเรื่องราวดีๆ ทางช่องซีบีท้ายคลิปครับ มีคลิปดีๆ ครับ นี่นี่เลยครับ คลิปดีๆ ที่จะนำเสนอแฟนคลับ FC อย่างต่อเนื่องครับ ฝากติดตามคลิปดีๆด้วยครับผม โอเคครับ สวัสดีครับ